กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม สวัสดีนะคะ ท่านผู้ฟัง นี่คือรายการนิทานธรรมะ ทางช่องนิทานธรรมะบายนิพานนะคะ มีคำกล่าวที่ว่า ผู้ใดยกย่องและคบหาคนชั่ว คนชั่วย่อมกระทำผู้นั้น ดังนิทานที่จะเล่านะคะ เรื่องปลุกมันขึ้นมาฆ่า เรื่องมีอยู่ว่า ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเวฬุวัน เมืองราชคฤห์ ปรารภการยกย่องอสัตบุรุษของพระเจ้าอาชาติศัตรู ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า ในกาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นอาจารย์ที่สาปาโมกข์ มีลูกศิษย์ประมาณห้าร้อยคน ในนั้นมีมานพหนึ่งคนหนึ่ง ชื่อสัญชีวะ ได้เรียนมนต์ทำคนตายให้ฟื้นขึ้นมาได้ แต่ไม่ได้เรียนมนต์สำหรับป้องกัน วันหนึ่ง เขาเข้าไปหาฟืนกับเพื่อน เห็นเสือตายตัวหนึ่ง นอนตายอยู่ ก็พูดกับเพื่อนๆว่า เราจะทำเสือตายตัวนี้ให้ฟื้นคืนมา พวกท่านจะเชื่อเราหรือไม่ พวกเพื่อนๆไม่เชื่อและท้าว่า ถ้าท่านมีความสามารถ ก็จงปลุกเสือให้มันตื่นขึ้นมาเถิด แล้วก็ต่างรีบปีนขึ้นต้นไม้ไป ส่วนในสัญชีวะ ร่ายมนต์แล้วขว้างเสือตายด้วยก้อนหิน ทันใดนั่นเอง เสือได้ลุกขึ้น กระโดดกัดที่ก้านคอของเขา ทำให้เขาเสียชีวิต ล้มลงตรงนั้นเอง ทั้งคนและสัตว์นอนตายในที่เดียวกัน พวกมานพขนฟืนไปแล้ว บอกเรื่องนั้นแก่อาจารย์ อาจารย์จึงกล่าวคาถาว่า ผู้ใดยกย่องและคบหาคนชั่ว คนชั่วย่อมกระทำผู้นั้นแหละ ให้เป็นเหยื่อเหมือนเสือโคร่ง ที่สัญชีวมานพทำให้ฟื้นขึ้น แล้วทำเขานั่นแล ให้เป็นเหยื่อ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การที่นิยมยกย่องคนไม่ดี ย่อมประสบความเดือดร้อน นิคคันเหนิคหาละหัง ปักคังเหปักขหาละหัง ข่มคนที่ควรข่ม ยกย่องคนที่ควรยกย่อง นี่คือพุทธพจน์ที่พระพุทธองค์ทรงสอนให้ผู้คนในสังคมได้รับรู้ และนำไปปฏิบัติเพื่อให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสงบ และในขณะเดียวกัน เป็นการกำหนดแนวทางการปกครอง โดยอาศัยธรรมควบคู่ไปกับกฎหมายของบ้านเมือง ด้วยมาตรการทางสังคมให้ลงโทษคนชั่ว โดยการดูถูกเหยียดหยาม ประณามในสิ่งที่คนชั่วกระทำ และยกย่องคนดี ด้วยการให้เกียรติ เพื่อเป็นแบบอย่างจูงใจให้ทำดียิ่งยิ่งขึ้น ทั้งเป็นการชี้ชวนให้ผู้คนในสังคมถือเป็นแบบอย่างด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่ง ให้กับช่องนิทานธรรมะบายนิพานด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปค่ะ ขอบคุณนะคะ